ผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดไปถึงผู้ที่มีอำนาจน้อยที่สุดนะครับ เกมแรกนะครับออมเล็ตพร้อมแล้วเรียงเลยครับ ใคร คือผู้ที่ฆ่าคนมากที่สุด
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับออมเล็ต
สวัสดีค่ะ
วันนี้ออมเล็ตจะต้องมาเล่นเกม Squid Game นะครับ เราจะมีเกมให้ออมเล็ตเล่นนะครับ เป็นเกมตอบคำถามง่ายๆนะครับผม เกมที่ 1 เรียงลำดับ ผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดไปถึงผู้ที่มีอำนาจน้อยที่สุดนะครับ เกมแรกนะครับออมเล็ตพร้อมแล้วเรียงเลยครับ นี่นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรียงเลยครับทำเวลาครับ เอา นะครับออมเล็ตเรียงตามนี้นะครับ ผู้ที่มีอำนาจเยอะที่สุดก็คือ หัวหน้านั่นเองนะครับรองมาก็ผู้คุมหน้ากากสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะครับ วงกลมจะไม่มีปืนนะ คนนี้จะสี่เหลี่ยมนะครับ ดูจากเหลี่ยมเลยนะครับ สี่เหลี่ยมนี่คือมีอำนาจเยอะที่สุดนะครับ มีสี่เหลี่ยมรองมาก็คือสามเหลี่ยม วงกลมก็คืออำนาจน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็คนนี้กี่เหลี่ยมรู้ไหมครับ รู้ไหมไม่รู้ว่าคนนี้เขากี่เหลี่ยมครับ
แปดเหลี่ยม
คนนี้เขามีหลายเหลี่ยมมากดูหน้าเขาครับเหลี่ยมจัดมากเลย คนนี้เขาเหลี่ยมจัดแปลว่าเขามีอำนาจเยอะที่สุดนะครับ นี่นะครับ และคนที่มีอำนาจน้อยที่สุดก็คือผู้เล่นนั่นเองครับ จริงๆตัวนี้ไม่ใช่ผู้มีอำนาจครับ เป็นแค่จริงอันนี้เป็นแค่ตุ๊กตา AEIOU นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกมหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับ
พ่อเอ็มคะ แต่หมายเลขเนี้ย ตัวเนี้ยมันคือความเป็นเล่นตัวนี้ออมเล็ตเห็นใน TikTok
ทำไม
ออมเล็ตอะหนูดูจบแล้วไอ้เนี่ย
เขาเป็นรายการตอนนี้เขาเป็นพี่กับของตำรวจใช่ไหมเขาเป็นพี่ของตำรวจใช่ไหม
เขา ใช่ พี่ของตำรวจ
อ๋อ
พ่อเอ็มคะแต่คนนี้เคยเล่นเกมนี้แล้ว
ก็เอ็มแต่หนู
อ๋อ
เขาหมายเลข457
อ๋อเขาเคยเล่นมาก่อนมาแล้วใช่ไหมใช่ไหมแล้วตอนหลังเขามาเป็นผู้คุมใช่ไหมแต่ผู้คุมตัวใหญ่สุดคือใคร
ใช่
คือใครมีมาไหมเบอร์001มีไหม
เบอร์ 001
มี
ฮะ
มี
มีเหรอไม่เห็นมีเลยตรงเนี้ย
ไหนของต้นน้ำมีไหมลูก
มีเหรอไม่มีหรอกเบอร์001คือหัวหน้าใหญ่สุดใช่ไหม
ไม่มี ใช่
ลุงคนแก่ๆใช่ไหมแต่ตอนหลังเขาตายไหม
ไม่ตาย ไม่ตาย
ตายดิตายบนเตียงเลยตอนหลังที่
เขาไม่ยอมรับเงินไงตรงเนี้ย
เนี่ย456ไปหาคนนี้ชื่ออะไรนะ
กี่หุ่น
คัง
กี่หุ่น
จังจีฮุน
คันจีฮุนคังจีฮุนเนี่ย
แต่หนูดูจบตอนแล้ว
ใช่อ่ะคำถามข้อต่อไป ถามว่า จากทั้งหมดในนี้ ใคร คือผู้ที่ฆ่าคนมากที่สุด คิดว่าใครครับตอบว่าเป็นตุ๊กตา AEIOU นะครับ ฆ่าคนมากที่สุด ถูกต้องนะครับ เพราะตุ๊กตา AEIOU นี่คือคนที่
โต
ฆ่าในรอบแรกนะครับฆ่าคนไปเกือบครึ่งนะครับจนทำให้ผู้เล่นอ่ะเลิกเล่นกันไปเลยนะกลับบ้านกันไปก่อนรอบนึงใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตัดสินใจกลับมาใหม่เพื่อมาเล่นเกมเอาเงินนะครับ
ใช่ค่ะเขาจะมีถูก
ไอตัวคนปีละตายเป็นฝูงอะ
มีถูกกับกากบาทเขาก็เลือก
อ๋อที่เขาวิ่งกันนะครับผม
ถูกหรือกากบาท ใช่
อ๋อ ผู้ชนะของเกมนี้คือใครครับ นี่พระเอกของเรานั่นเองโอ้โห
คังจีฮุน
ครับ ถามว่า ตำรวจ เป็นอะไรกับคนนี้ครับตำรวจที่ปลอม
เป็นพี่ชายเป็นน้องชาย
เป็นพี่ชาย
เป็นพี่ชายหรือน้องชาย
น้องชาย
น้องชาย
อะ
ตัวนี้เป็นพี่ตำรวจเป็น
ไม่ใช่
อ๋อคนนี้คือพี่ชายที่เขาตามหามานานที่จริงก็มาอยู่ในเกาะนี้แล้วก็เป็นผู้คุมถูกไหมครับ
น้อง
แล้วเขามาตามหาค่ะแล้วกลายเป็นแล้วมาแอบใส่หน้าตัวนี้
โอเค อ๋อมาแอบใส่หน้าตัวนี้
ใส่ทุกหน้าเลยไม่ใช่เหรอ
ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้เป็นเรือใช่ไหมบนเรือใช่ไหมใช่ไหมที่เขาแอ
ใส่ตัวนี้ค่ะ
ใช่
แอ
บโยนศพลงที่ไหนครับ
บ ยงที่ในน้ำ
ในน้ำ
ไหลลงที่ทะเลเลยทะเลเขาเรียกว่าทะเลนะนี่เด็กๆก็เก่งมากนะครับ คำถามข้อสุดท้ายนะครับผม คำถามมีอยู่ว่า ถามว่า เขา ตัดสินใจไปเล่น Squid Game ซีซั่น2หรือไม่
เล่น
เล่น
ตอน
แล้วใส่หน้ากากเป็นตัวนี้
รู้ได้ไงภาค2ยังไม่มาเลย
รู้ค่ะ
นะตอนหลังเขามีคนเขาไปได้บัตรมาเขาจะกลับไปแก้แค้นหรือเปล่าใช่ไหม
เห็นคนอื่น ใช่
นี่ เพื่อนๆน้องๆอยากให้มีซีซั่น2หรือเปล่าครับ
อยากค่ะ
ซีซั่น1จบแล้วนะซีซั่น2อยากให้มีใช่ไหมโอเควันนี้ก็เป็นเกมความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับ Squid Game นะครับอันนี้ของใครครับเนี่ยเอามาเล่นเนี่ย
พ่อเอ็ม ค่ะ ของต้นน้ำค่ะ
ของต้นน้ำอ่ะต้นน้ำมีครบเลยอ่ะเท่มากเลย
พ่อเอ็ม
คะ
แต่ว่า ถ้าภาคสองอ่ะ
ภาค2ทำไม
ผู้คุมจะกลายเป็นผู้หญิง
รู้ได้ไง ชอบดูมั่วใน TikTok เนาะเขายังไม่มาเลยก็พูดไปต่างๆนาชอบดูแบบ
ภาคสองมันยังไม่มา
พวกพี่เขา spoil เขา spoil TikTok มั่วอย่าไปเชื่อต้องรอของจริงมาก่อนใช่ไหมโอเคนะสนุกมากเลยเด็กๆสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มไปละขอบคุณต้นน้ำนะครับเอาของเล่นมาให้เพื่อนๆเล่นเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ออมเล็ตจะเป็นตัวไหน เออสองตัว เราเป็น